สวัสดีครับ ไม่เอาลูก
มองเห็นว่านั่นน่ะ มองเห็นว่า
<laughs>
เด็กๆด้านหน้านี่เขามาจากตัวการ์ตูนเรื่องอะไรคะเนี่ย
นะคะ ลองทายกันดูดีกว่าค่ะว่าเด็กๆของเราเนี่ยน่าจะมาแสดงเพลงสุดท้ายเนี่ยชื่อว่าเพลงอะไรไหนมีใครทายถูกไหมคะ
ค่ะ เพลงอะไรคะ อ๋อเด็กคนนี้ตอบมาแล้วค่ะโดเรมอน
ใช่ค่ะอุ๊ยแต่งตัวค่ะ
ค่ะ
ชุดเก๋ไก่มากเลยเดี๋ยวเราลองมา
ไปถามเขาดูค่ะว่า
ค่ะลองมาทายดีกว่า
ใครเป็นใครกันบ้างเนี่ย
ใกล้ตัวคุณครูเลย ไหนลองสีไวโอลินสิคะ ว่าเราเป็น character ไหนในตัวโดเรมอน
เกมไปไหนเนี่ย
เก่งมากค่ะ วันนี้มาในตัวอะไรเอ่ย
โดเรมอน
เมื่อมีโดเรมอนก็ต้องมี
โดเรมอนค่ะ
โดเรมีค่ะ
โดเรมี่หน้าตาเหมือนกันเลยค่ะโดเรมอนโดเรมี่
เดี๋ยวนะคะ โดเรมอนโดเรมี่สงสัยโดเรมี่แย่งโดเรมอนทานหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่นะคะ วันนี้โดเรมี่มีหนวดแต่ว่าโดเรมอนอ๋อพกหนวดมาเหมือนกันอยู่ด้านบนค่ะ
หนวดอยู่ข้างบนค่ะ แล้วนี่
ใส่แว่นแบบนี้ค่ะคุณครูพึ่ง
เป็นใครคะ
โนบิตะค่ะ
โนบิตะ
โนบิตะเก่งมากค่ะ
ค่ะ แล้วคนนี้ล่ะคะ
วันนี้หนูพกอะไรมาด้วยคะเนี่ย
คอปเตอร์ไม้ไผ่
ใช่คอปเตอร์ไม้ไผ่หรือเปล่าคะ แล้วหนูจะบินไปไหนดีคะ